อยู่ใน TDS กันอีกรอบหนึ่งวันนี้เรามาอยู่กับตัวเก่าขายใหม่อย่าง Elf Camp ตัวจากอีเวนต์คริสต์มาสในปี 2022 ที่ตอนนี้ขายเป็น game pass ในราคา 579 Robux แล้วก็มีการปรับ skill กับปรับหน้าตาใหม่ก่อนขายเล็กน้อยด้วย ก็วันนี้รู้สึกภาคภูมิใจนะฮะ ที่จะบอกว่าผมไม่ได้ซื้อมานะ อันนี้เป็นตัวที่ผมได้มาตอนผ่านอีเวนต์ปี 2022 เลย epic มากๆ ก่อนจะไปเข้าเนื้อหารีวิวกันท่านผู้ชมฮะอย่าให้ผมสอน solo event the narratorium เลยนะ คือแบบถ้าโซโล่เนี่ยมันโคตรยากเลย บอสเริ่มมันเยอะมาก มันต้องเร็ว มันแบบแทบจะเป็นไปไม่ได้ มันมีคนทำอยู่คนหนึ่งนะ แต่ว่าแบบพี่แกสู้ชีวิตจัดๆผมตามไม่ทัน ถ้าจะดีหน่อยเนี่ยก็ต้องไปกันสัก 2 คน ซึ่งถ้าเกิดไปกัน 2 คนอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเป็นพวก Excel พวก Engineer มันก็ไม่มีอะไรต้องสอนแล้วนะ มันจบอยู่แล้ว เอาล่ะ เริ่มพูดถึงตัว Elf Camp กันเลย ราคาการวางของเขานะฮะอยู่ที่ 300 บาท ซึ่งเราสามารถวางเขาได้แค่ 2 ตัว ความสามารถคือถ้าเกิดวางมาแล้วทุกๆ 15 วิตัวเขาเนี่ยจะเสกเอลฟ์ออกมา เป็นเอลฟ์ที่มีเลือด 16 เอาไว้วิ่งชนซอมบี้ เป็น tower สายเสกตัวมาเดินตามทางอะนะ ส่วนตัว tower มันเองเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ ก็แค่ตั้งไว้แบบนั้น เลเวลที่ 1 จะเพิ่มเอลฟ์ใน line up ใหม่มา ชื่อว่า Snowball Elf จะมาทุกๆ 20 วินาที มีเลือด 20 แล้วก็ปา Snowball damage 5 ได้ทุกๆ 2.5 วิ ระยะการยิง 18 up ไป นี่มันจะเป็นแบบ line up ที่ 2 นับถอยหลัง 20 วิแบบนี้ นี่มาแล้ว stat ที่บอกไปเลย ก็ดูน่ารักดีนะ หน้าตาสมัยก่อนของไอ้พวก 2 ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ คือมันเขียวแล้วก็ไม่ค่อยจะมีหน้าตา อันนี้ก็ทำให้มันดูน่ารักขึ้น ซึ่งด้วยสาเหตุบางอย่างคนเขาเหมือนไม่ค่อยชอบกันนะฮะสำหรับดีไซน์ใหม่ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แต่ว่าเลเวลที่ 3 แรงงานค้างค่าจ้าง จะเพิ่ม line up การ spawn อันใหม่มาอย่าง Bomber Elf มาทุกๆ 25 วิ Snowball Elf เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็น Cannoneer Elf ซึ่งก็จะมาทุกๆ 25 วิ นานขึ้น 5 วิแต่ stat โดยรวมเนี่ยก็จะดีขึ้น ราคาเพียงแค่ 1,800 เท่านั้นเชื้อมาแล้ว อันนี้เป็น Bomber Elf ถ้าเกิดเขาวิ่งไปชนศัตรูแล้วเขาตายเนี่ยเขาจะทำการระเบิดออกมาเป็น damage 60 ส่วนเลือดของตัวเขาเองเนี่ยคือ 22 อีกตัวคือ Cannoneer Elf ก็ damage fire rate ตามนี้ เลเวลที่ 3 Cookie Cutting จะเปลี่ยนเอลฟ์ที่วิ่งชนปกติเนี่ยเป็น Guardian Elf จะมาทุกๆ 20 วิ นานขึ้น 5 วิอีกแล้ว แล้วเปลี่ยน Cannoneer Elf เนี่ยเป็น Gunner Elf จะเสกนานขึ้นอีก 5 วิ 4,500 นี่ Guardian Elf ประมาณนี้ เป็นตัวที่จะหยุดตีศัตรูในระยะใกล้ แล้วก็มองเห็นล่องหนซะด้วย แล้วก็เนี่ย Gunner Elf มองเห็นล่องหนเหมือนกัน เลเวลสุดท้ายเลเวลที่ 4 A Violent Night ค่ำคืนที่รุนแรง โดย Guardian Elf เอลฟ์ถือดาบเนี่ยจะเก่งขึ้น Gunner ก็เก่งขึ้น แล้วก็มี Elf Light Up ใหม่อย่าง Leap Elf แล้วก็เปลี่ยนไอ Elf Bomber เนี่ยกลายเป็น Gift Bomber เป็นตัวทิ้งระเบิด ที่จะใช้เวลาเสกนานขึ้นถึง 2 เท่า แล้วก็มีคำประกอบเล็กน้อยว่านี่เอลฟ์ทุกตัวมารวมตัวกัน แล้วก็กลายเป็นค่ำคืนที่รุนแรงมากๆ ราคา 10,000 เป็นตัว summon ที่แบบราคาถูกมากๆ อัพไป ในLeaf Elf ใช้เวลา spawn นานมากนะฮะ 80 วิเลย แต่ดูทีละตัวกัน Guardian Elf อ๋อแล้วก็ Gunner Elf เนี่ยจะออกมาถึง 2 ตัวนะ แล้วก็เก่งขึ้นด้วย และถ้าที่ผมไปทดสอบมาเนี่ย Gunner Elf จะตีตัวบินได้ตอนเวลสุดท้าย แต่เวลก่อนหน้านี้เนี่ยตีไม่ได้ แล้วก็นี่ Gift Bomber ไม่ใช่ตัวบันไซแล้วนะฮะ แต่ว่าจะเป็นการทิ้งระเบิดใส่หัวศัตรูแทน ซึ่งทิ้งทีละ150 ถือว่าแรงพอสมควร ตีตัวบินได้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ตีตัวล่องหนได้ด้วย และนี่ Big Boss ของเรา Leap Elf เลือด 800 และสามารถขว้างหินใส่หัวศัตรูได้ ซึ่งจะสร้าง damage splash 360 ทุกๆ 6-7 วิ ในระยะ 40 ซึ่งไกลแบบไกลมากๆ นี่คือวงของไอ้ Leap Elf นะ คือแบบมันกินครึ่ง map เลยอะ่ะ มันเป็นตัวสาย summon unit นะฮะ ผมเลยยังไม่ให้มันตีอะไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองตีอะไรสักอย่างหนึ่งดูในโหมดจำลองอย่างโหมดปานกลาง ไป เริ่มเลย 5 4 3 2 และ 1 เชือบเริ่มเกม นี่จัดการเลยเอลฟ์นักดาบนี่มันจะหยุดแล้วก็ตีตีตีไปเรื่อยๆ Speedy ไม่มีผลจัดการไปยืนตีรัวๆชืบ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 ข้อเสียอย่างเดียวของเอลฟ์ทุกตัวเลยเนี่ย คือมันตีตัวเหล็กไม่เข้า ก็ถ้าเกิดเสก Lead Ward มาสักสองตัวเนี่ย จะสังเกตได้ว่าไม่เข้าเลยจนกระทั่งมันเดินแบบเดินไปชนพวกตัวพวกนี้แล้วเหล็กมันก็แตกเอง แต่เนี่ยถ้าเกิดยิงเฉยๆไม่มีตัวอะไรตาย เช่นเดียวกับตัวบินเหล็กด้วย คือด้วยสาเหตุบางอย่างนะฮะ Elf Bomber เนี่ย
จะไม่สร้าง damage กับอะไรสักอย่างเลย ในคลิปผมกำลังจะพูดว่ามันเจาะตัวเหล็กไม่ได้ ที่จริงมันเจาะได้แต่ตอนนี้มี bug ที่มันไม่มี damage กับสักอย่าง มันเลยจบเห่เลย
เดี๋ยวดูตัวอื่นต่อบ้าง นี่คือ Leaf Elf นี่มันจะขว้างแบบฟืบไปแบบนี้เลยตูม สิ่งที่คนไม่ชอบดีไซน์ใหม่เนี่ย เท่าที่ผมไปอ่านมานะ มันเหมือนจะเป็นหลักๆที่ Leaf Elf เนี่ยแหละ คือแบบตัวมันดู sigma เกินไปนิดหนึ่ง ปกติตัวเก่ามันเนี่ย มันไม่ได้ขนาดเลยนะ มันเป็นแค่แบบ แค่คุณปู่หยิบ snowball มาขว้างเฉยๆ แต่อันนี้มันแบบ ขว้างไปเลย ตีไปเรื่อยๆระเบิดไปเรื่อยๆนี่เอลฟ์ทิ้งระเบิด ทำไมระเบิดมันหาย เหมือนแอนิเมชันจะหายนิดนึงเมื่อกี้แต่ว่าปกติละนี่ ตีต่อตีเข้าไปแคมป์เกิด เนี่ยแล้วก็ไปต่อ ลุงแกปาได้ไกลมาก ปาเข้าไปจากตรงนู้น แป๊บหนึ่งซอมบี้โดนแคมป์อยู่แป๊บหนึ่งเอาละรอมันออกมานิดนึง ตัวลุงแกมองไม่เห็นน้องหนนะ แล้วก็ ปา เข้าไป แล้วก็นี่แอนิเมชันการตายถอยหลังไปแล้วก็เฮือ อะไรประมาณนั้นเดี๋ยวให้ดูหน้าตาเทียบกันด้วยแบบชัดๆเลยว่าตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ยต่างกันมากน้อยแค่ไหน เอาละแล้วก็เข้าถึงช่วงสุดเสียวของเรานะฮะคือการใช้งานจริง น่าเสียดายที่ต้องบอกนะฮะว่าตัวนี้ก็จริงที่มันคุ้มมากๆคือตัวมันเนี่ยตั้งแต่เวล0ถึงเวลตันใช้เงินเพียงแค่ 17,000 ซึ่งถือว่าต่ำสุดๆแต่มันไม่เก่งกับอะไรสักอย่างเลยคือทุกอย่างที่ Elf Camp มันทำได้ Military Base ที่มันเสกรถเนี่ย ทำได้หมด โหมด Force เหรอโอ้แน่นอน Military Base ทำได้ดีกว่า โหมด Hardcore สมัยก่อนเนี่ย Elf Camp มันเคยมีประโยชน์ในโหมด Hardcore นะ แต่สำหรับปัจจุบันนี้ยังไง Military Base เนี่ยก็ดีกว่า ข้อเดียวที่มันพอจะดีกว่า Military Base ได้เนี่ยคือ Military Base มันสอยตัวบินไม่ได้แต่ Elf Camp มันก็ไม่ได้สอยตัวบินแบบเวอร์วังเก่งกาจขนาดนั้นคือมันก็ต้องเป็นเวลตันซึ่งก็ต้องใช้เวลาอัพระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดจะให้มาสู้กับพวกตัวซีเรียสแบบ Fallen Angel อะไรแบบเนี้ย ก็ ลองดู แปะแปะแปะ มันต้อง stack กันเยอะๆอ่ะมันถึงจะแบบถึงจะพอมี damage แต่มันก็แบบ ค่อนข้างไม่มั่นคงแล้วก็ เนี่ยช้ามากๆมันมาแค่ตัวเดียวเองนะแล้วก็เนี่ยเข้าฐานไปเลยเอื้อ สถานการณ์ประมาณ 99.9% เนี่ยผมมั่นใจว่า Military Base ยังไงก็ทำได้ดีกว่าทั้งต้นกลางท้ายเกม Elf Camp มันแค่ไว้สะสมแล้วก็หยิบใช้เล่นสนุกๆเฉยๆเอาไป 3 เต็ม 10 tier C C ไม่ใช่ตรงกลางแต่คือเกือบต่ำสุด เพื่อสงสัยเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งราคาถ้าเกิดโดน DJ buff เนี่ยจะลดเท่าไหร่จาก 17,700 ก็ 15,089 นะฮะ มีความเห็นยังไงบอกได้ ลาไปละ บ๊ายบาย